ผมอยู่ที่บริษัท LTG นะครับ มีสินค้าตัวใหม่มาเป็น Harimitsu Super Soft นะครับ สาย shock lead ตัวนี้จะมีความนิ่ม นะครับผม มีการสปริงตัวที่ดีให้ตัวได้นะครับผม shock lead เนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ย มาทำเป็นสปริง ให้มันมีการยืดหยุ่น เราจะเอามาต่อกับสาย PE นะครับ ให้มันมีเขาเรียกให้ตัวได้ ปกติถ้าเราตกปลาเนี่ยเราใช้สาย PE มันจะไม่มีการยืดหยุ่น ถึงมันจะเหนียวขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีการยืดหยุ่นสายจะระเบิดหมดแน่นอนนักตกปลาก็จะเอาสาย shock lead มาต่อเป็นสายหน้า เพื่อช่วยให้ลด แรงดึงไม่ให้สายมันเครียดอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต่อเป็น FG KNOT เลยนะครับ ที่ปากกระบอก เริ่มการถักนะครับ เราจะสอดสาย shock lead จากข้างล่างขึ้นมานะครับดึงกลับไปสลับซ้ายขวานะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับทั้งบนทั้งล่างสี่ที ครับผมแล้วเก็บสายที่สุดท้ายนะครับ คล้องเข้าไปแล้วพันสัก5 รอบ 2 3 4 5 5นะครับจับปลายสายไว้ตรงนี้ค่อยๆลูบลงมา ค่อยลูบลงมานะครับแล้วจับปลายสายคู่นี้นะครับพันกลับมาเลยนะครับเราจะมองเห็นตรงนี้ที่เราพันไว้ในมันเป็นเราจะพันย้อนไปด้านหนึ่ง พันย้อนไปเลย 2 3 4 5โอเคนะครับปล่อยไปเราก็ดึงปลายสาย ถ้าเราชอบอยากให้มันสวยงามเราลูดลงมานิ้วโป้งนี่ชี้จิกนะครับลูดสายตรงนี้ลงมานะครับ ให้มันคลายตัวลงมาให้มันแนบไปกับ เส้นช็อคเราอีก สายยิ่งเล็กก็จะยิ่งสวยครับเงื่อนออกมาสวยนี่เราถักกับสายใหญ่ให้ดูมันจะได้มองเห็นชัดขึ้น เนี่ยครับประมาณนี้ นี่คือถักให้ดูเล่นๆแต่จริงๆแล้วผมถักตัวนี้ผมจะถักขึ้นมายาวประมาณนี้เลย บางคนก็ถักนิดเดียวแล้วแต่ความชอบอะไรประมาณนี้ครับนี่คือ FG KNOT เงื่อนเดียวที่ว่า แข็งแรง ใช้ได้ทั้งงานทะเลงานปลาบึกงานตีเหยื่อปลอมอะไรประมาณนี้